พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าทักษิณาที่ถวายเป็นสังฆทานนี้มีอานิสงส์นับประมาณมิได้ พระภิกษุสามเณรได้เรี่ยวแรงอันเกิดจากภัตตาหารนี้ไปสร้างบุญกุศลมากมายเพียงใดท่านทานบดีทั้งหลายก็มีส่วนแห่งบุญนี้ไปด้วยนะ เปรียบเสมือนต้นไม้อาศัยแผ่นดินดูดซับอาหารและความชุ่มชื้นมาหล่อเลี้ยงจนผลิดอกออกผลให้ความชุ่มชื้นก่อกำเนิดเป็นเมฆฝนสร้างความมีชีวิตชีวาให้แก่โลกใบนี้ฉันใด พระภิกษุสามเณรดำรงชีพอยู่ได้เพราะอาศัยภัตตาหารจากท่านทานบดีทั้งหลายมาหล่อเลี้ยงร่างกายยังฝนคือบุญให้เกิดขึ้นไหลรินเป็นสายทานแห่งบุญฉันนั้นนะ ในที่สุดนี้ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสุขกายสุขใจเป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญคอยค้ำจุนพระพุทธศาสนาตลอดไปทุกท่านเทอญเจริญพร